แล้ว แต่ในของคีบไปแล้วเมื่อกี้นี่ เอาไว้ตรงไหนล่ะ ฮะ
ตัดเลยบอส
จะเปิดให้ตัด ตัดเลย อันนี้นึ่งไว้ข้าง นึ่งทั้งคืน อ้าว เอาแนวคีบไปไหนเมื่อกี้นี้ แล้วแต่ ทำยังไงก็ทำ ตัดก็ตัด ไม่ตัดก็แล้ว <laughs> แล้วแต่นะคะ เมื่อกี้ถือไปไว้ตรงไหนนะ ถอดแว่นก่อน หาไม่เห็นเนี่ย จะตั้งทั้งคืนนะคะ ตั้งไว้อย่างนี้แหละ ตั้งไฟไว้เลย นึ่งทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะ กินพรุ่งนี้เช้าค่ะ อะไร อะไร มาโวยพร้อม โวยอะไร มีการโวยอีก โวยอะไร ไหน คนละแบบมือถือโวย โวยอะไร อ่ะ ตัดไม่ได้ก็บอกว่าต้องตัดไปเลย เดี๋ยวจะเอาอันนี้ลงคุณถี จะเอานี่ลงเปิดฝาแป๊บ ป้าควร ป้าควร สวัสดีค่ะ เรื่องแบบใหม่ จะเอานี่ลงค่ะ เอาหน่อไม้ลงก่อน เพราะว่าจะอุ่นหน่อไม้กลัวมันไอ้นั่นน่ะ เอาหน่อไม้ลงไปนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้มันร้อนทั้งคืนไง สวยค่ะ น่ากินไหมน้องไข่มุก จะนึ่งไว้ทั้งคืนนะคะ เออ ป้าควรสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็จะลงแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวขอให้ปลาสุกแป๊บหนึ่งก่อน เอาสัก ประมาณ นี้ถึง30 นาทีเลย น้องไข่มุกสบายดีเหรอ นะคะ เดี๋ยวก็จะนึ่งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะปิดฝาหม้อเดี๋ยวก็จะลงอะไรนะคะ เอาสัก35 นาที เออจ้า เดี๋ยวก็เปิดให้โชว์ก่อนนะ เปิดโชว์สักพักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปิดฝาหม้อแล้วก็เก็บเลยนะคะ ตอนนี้เปิดโชว์ซะก่อน เปิดให้ดูว่าปลานึ่งนะขาวแล้วมันสุกแล้วนะคะ เนื้อขาวมากแต่ปลาสด อันนี้ปลาสดนะคะ เนื้อขาวเลย โอ้ยไอ้นั่นสู่หายไปไหน ทำอยู่คนเดียวหายคนเดียว ของคีบเมื่อกี้เนี่ย ขออีกสักพักนะคะ ก็จะลงแล้วนะคะ แมลงลงมา <laughs> แมลงแมลงแมลงอยู่ไฟลงมา นะคะ เราก็ได้นึ่งปลานะคะ นึ่งปลาแบบน่ากินมากนะคะนึ่งปลา คางดำค่ะ วันนี้นึ่งปลานิลคางดำค่ะ ปลานิลคางดำค่ะ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะคะปลานิลคางดำค่ะ <laughs> เห็นไงพ่อบ้านพ่อบ้านเคยเห็นปลานิลคางดำไหม <laughs> ทันพ่อบ้านได้ไหม ปลานิลคางดำปลานิลคางดำ เราก็จะนึ่งสุกนึ่งไว้อย่างนี้นะคะ นึ่งไว้ทั้งคืนเลย คิดว่าทั้งคืนเนี่ยมันก็จะร้อน ตื่นนะพรุ่งนี้ก็อุ่นนะ จ้าจ้านะไข่มุกขอบคุณมากนะคะ